สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาดนตรีไทยนะคะ ในคาบเรียนที่สามกันแล้ว ซึ่งคาบเรียนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เรียนในเรื่องของวงดนตรีไทยกันอยู่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันในเรื่องของวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะคะจำได้ไหมเอ่ยอ่าอาทิตย์นี้เนี่ยเราก็มาเรียนกันในอีกวงหนึ่งดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ นั่นก็คือวงแตรวงนั่นเอง ซึ่งคุณครูได้ทิ้งคำถามไว้ตั้งแต่คาบแรกเลยนะคะว่า เอ๊ะวงแตรวงเนี่ยมันเกี่ยวยังไงกับดนตรีไทยนะคะ คาบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าวงแตรวงเนี่ยเกี่ยวยังไงกับดนตรีไทยนะคะ อ่าก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าวงแตรวงเนี่ยเป็นหนึ่งในอิทธิพลของดนตรีตะวันตกที่เข้ามาในไทยนะคะ โดยเกิดจากการที่รัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยแหละ เสด็จพระราชดำเนินเจริญสัมพันธไมตรีกับมิตรต่างประเทศนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปตั้งแต่คาบที่แล้วแล้วว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยเสด็จประพาสยุโรปถึงสองครั้งนั่นเอง ทีนี้เวลาที่พระองค์เนี่ยเสด็จไป ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการบรรเลงเพลงเคารพหรือว่าเพลงชาตินั่นเองอย่างที่คุณครูบอกในคาบที่แล้วเช่นกันว่าในทางอังกฤษเนี่ยเขามีการบรรเลงเพลง God Save Queen นะคะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยของไทยเนี่ยยังไม่มีเพลงเคารพหรือว่าเพลงที่แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยเลย พระองค์เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากให้ประเทศไทยมีเพลงแบบนั้นบ้างจังเลย ก็เลยให้มีการจัดวงดนตรีแล้วก็มีการจัดหาเพลงเคารพขึ้นนะคะ ซึ่งเขาก็ใช้แตรวงนี่แหละในการบรรเลง โดยตอนนั้นเนี่ยเขาก็รับสั่งให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นอดิศรอุดมเดชนะคะ เป็นผู้บังคับบัญชาการและก่อตั้งแตรวงขึ้นนะคะ อ่านี่ก็คือหน้าตาของพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นอดิศรนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ที่วงแตรวงเนี่ยเกี่ยวข้องกับดนตรีไทยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นอดิศรนะ คือตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เขาก่อตั้งแตรวงขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการบรรเลงอย่างแพร่หลายในระดับหนึ่งแล้วนะคะ นี้ก็มีอีกหนึ่งคนที่เป็นบุคคลสำคัญมากๆเลยก็คือ
สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตนะคะ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าทูลกระหม่อมบริพัตรนั่นเอง
ก็คือทูลกระหม่อมบริพัตรเนี่ยเขาทรงนำแตรวงมาบรรเลงเพลงไทยเดิมแบบตะวันตกที่พระองค์ทรงแต่งขึ้น เช่นเพลงวอลประชุมพล เพลงวอลเมฆลา แล้วก็เพลงมณฑาทองนะคะ นี่เองก็เลยเป็นคำตอบที่บอกว่าทำไมดนแตรวงถึงเกี่ยวข้องกับดนตรีไทยนะคะ ก็เพราะว่าทูลกระหม่อมเนี่ยเขาทรงเอามาบรรเลงเพลงไทยเดิมนั่นเอง และบางครั้งเนี่ยก็ทรงนำเอาวงแตรวงเนี่ยมาบรรเลงเพลงที่พระองค์ทรงแต่งขึ้นอีกชุดหนึ่งเรียกว่าเพลงไทยประสานเสียงแบบฝรั่งนะคะ เช่น เพลงสุดเสนาะ เพลงมหาฤกษ์ เพลงสรรเสริญเสือป่า เพลงสาครลั่น เพลงมหาชัย เพลงพระยาโศก และเพลงนางควรนะคะ ซึ่งทรงแยกเสียงประสานเพลงไทยสำหรับการบรรเลงด้วยแตรวง ทำให้วงแตรวงเนี่ยบรรเลงเพลงไทยได้อย่างไพเราะนะคะ แล้วก็มีหลักการประสานเสียงที่ดีขึ้นนั่นเอง ทีนี้ก็ยังมีเพลงที่ทรงประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อบรรเลงแตรวงโดยเฉพาะด้วยนะ ก็อย่างเช่นเพลงโหมโรงสะบัดสะบิ้ง เพลงเขมรใหญ่เถา เพลงแขกมัสลีเถา หรือว่าเพลงแขกสี่เกลอเถานั่นเอง ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยก็จะใช้หลักการแต่งเพลงอย่างดนตรีไทยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแต่งมาจากเพลงไทยเดิมที่มีอยู่แล้วนั่นเอง พระองค์เนี่ยทรงแต่งเพลงสำหรับแตรวงแล้วก็เพลงอื่นๆเนี่ยเยอะมาก จนได้รับการขนานนามว่าพระบิดาแห่งเพลงไทยสากลเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเพลงสาครลั่นที่พระองค์ทรงแต่งกันหน่อยดีกว่าว่า เอ๊ะเพลงไทยสากลที่พระองค์ทรงแต่งเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ
เพลงสาครลั่น เพลงพระนิพนธ์ประสานเสียงในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงประดิษฐ์ขึ้นเป็นทางสากล สำหรับวงโยธวาทิต จากเพลงอกทะเลสองชั้น และเพลงทะเลบ้า บรรเลงโดยวงโยธวาทิตกองทัพเรือในความอำนวยการของนาวาเอกพิเศษบัณฑิตชุนหวันควบคุมฝึกซ้อมโดยคุณหญิงไพฑูรย์กิติวันเรือเอกวีรพันธ์วอกลางและเรือตรีอรุณภาทยกุล เรือตรีสรานเรืองนรงค์ผู้อำนวยเพลงพันจ่าเอกนิคมพงชัยหัวหน้าวงทั้งนี้อยู่ในความควบคุมของนาวาตรีสำเภาสนธิปัญญา
หลังจากดูคลิปกันไปแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ตั้งใจฟังเนี่ย หรือว่าตั้งใจดูคลิปเนี่ย ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ชื่อคลิปเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นวงโยธวาทิตนะคะครู ไม่ใช่วงแตรวงซะหน่อย ทำไมถึงเอาวงโยธวาทิตมาให้หนูฟัง อ่ะ คุณครูก็จะเฉลยนะคะ ก็คือวงแตรวงเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะคะ ในสมัยรัชกาลที่สี่ คาบเกี่ยวมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วต่อมาเนี่ยถึงมีการเกิดวงโยธวาทิตขึ้นนะคะ ซึ่งรากฐานเนี่ยก็คือวงแตรวงนั่นแหละ ทีนี้สองวงนี้เนี่ยเขาก็มีข้อแตกต่างอยู่เหมือนกันนะคะ ระหว่างแตรวงกับวงโยธวาทิตนะคะ โดยวงแตรวงเนี่ยก็จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีที่ทำจากทองเหลืองจำพวกแตรแล้วก็เครื่องตีนะคะ เช่น ยูโฟเนียม บาริโทน ทรอมโบน ทรัมเป็ต คลาริเนต ฉาบ แล้วก็กลองใหญ่นะคะ บางวงเนี่ยก็จะมีแซกโซโฟนเข้าไปด้วย โดยการฝึกหัดเนี่ยก็จะใช้การถ่ายทอดที่สืบต่อกันมานะคะ จะไม่ค่อยดูโน้ตเพลง ซึ่งก็คล้ายๆกับดนตรีไทยเลยนะคะ ก็คือมีโน้ตแต่ว่าโน้ตอาจจะเป็นส่วนประกอบนะคะ ก็คือสรุปโดยรวมเนี่ยก็คือมีความเป็นชาวบ้านมากกว่านั่นเองนะคะ ส่วนวงโยธวาทิตเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่หกนะคะ ซึ่งเกิดจากคำว่าโยธาบวกวาทิตนะคะ คำว่าโยธาเนี่ยก็จะหมายถึงพลรบ ส่วนคำว่าวาทิตเนี่ยก็จะหมายถึงดนตรีนะคะ พอรวมกันแล้วเนี่ยก็เลยเป็นเหมือนแบบดนตรีที่ใช้ใน การรบหรือว่าการทหารนั่นเอง ซึ่งวงโยธวาทิตเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นมาเพื่อใช้ในการสวนสนามซะส่วนใหญ่นะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ในวงโยธวาทิตเนี่ยก็จะมีอยู่สามเครื่องก็คือ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ แล้วก็เครื่องประกอบจังหวะนะคะ ก็จะแตกต่างจากวงแตรวงตรงที่ว่าในสมัยของวงแตรวงเนี่ยเขาจะไม่มีเครื่องเป่าลมไม้นั่นเอง อ่า นี่ก็คือหน้าตาของวงแตรวง แล้วก็วงโยธวาทิตนะคะ อ่า ในรูปเนี่ย รูปแรกเนี่ยก็จะเป็นวงแตรวง แต่ว่า อันนี้ก็ไม่ใช่วงแตรวงในสมัยรัชกาลที่ห้านะ ก็คือในสมัยนั้นเนี่ยการถ่ายภาพมันไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเท่าตอนนี้นะคะ ก็เลยอาจจะหารูปที่เป็นวงแตรวงจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยหาได้ยากเหมือนกันนะคะ ครูก็เลยหารูปที่ใกล้เคียงกับ รูปในสมัยนั้นที่สุดเนี่ยค่ะมาให้ดู จะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างแตกต่างกับแตรวงที่เราจะเห็นตามงานบุญหรือว่างาน ศพต่างๆนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ถึงขั้นยิ่งใหญ่เท่าวงโยธวาทิตนะคะ ซึ่งวงโยธวาทิตเนี่ยก็คือรูปด้านล่างนั่นเอง รูปด้านล่างของวงโยธวาทิตเนี่ยก็คือมีเครื่องเป่าเยอะกว่านะคะ เพราะว่าเขามีการเพิ่มเครื่องเป่าลมไม้เนี่ยเข้ามาอยู่ในวงนั่นเอง อ่าวันนี้ครูก็มีตัวอย่างของวงแตรวงที่พัฒนามาเป็นวงโยธวาทิตในปัจจุบันให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ ซึ่งเพลงที่เอามาในวันนี้เนี่ยก็คือเพลงบาทสกุณีเป็นหนึ่งในพระนิพนธ์ของทูลกระหม่อมบริพัตรเช่นกันนะคะ ซึ่งที่เลือกเพลงนี้มาให้เนี่ยก็เพราะว่าเพลงบาทสกุณีเนี่ยถือว่าเป็นเพลงไทยเดิมแท้ๆเลยนะคะ เป็นเพลงหน้าพาทย์ด้วย ซึ่งเป็นเพลงชั้นสูง แต่ว่า ในคลิปเนี่ยเขาบรรเลงด้วยวงโยธวาทิตนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่า วงแตรวงหรือว่าวงโยธวาทิตเนี่ยเราก็จะพบเห็นได้ในหลายหลายงานเลยนะคะ เช่นงานบุญอย่างเวลาที่เรามีงานบวชเนี่ยเราก็จะมีแตรวงไป แห่นาคนะคะ ให้คนเนี่ยไปทำหน้านาคนะคะ สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงนั่นเอง หรือว่าในงานศพเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ บางเจ้าภาพที่เขาอยากได้ความสนุกสนานหรือว่า ความบันเทิงจากวงแตรวงเนี่ยเขาก็จะหาวงแตรวงไปเล่นในงานศพเช่นกัน ซึ่งทั้งสองงานนี้เนี่ยเขาก็จะบรรเลงทั้งเพลงไทยเดิมแล้วก็เพลงไทยสากลนะคะ ซึ่งมันก็พัฒนาตามยุคตามสมัยมานั่นเอง อีกงานหนึ่งที่เราจะพบเห็นวงแตรวงได้นะคะ ก็คือในงานพระราชพิธี อย่างตอนที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ ก็มีการบรรเลงแตรวงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพหรือว่าแสดงถึงพระราชอำนาจนั่นเอง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในค่านิยมของสังคมไทยนะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็อาจจะแปรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ แล้วก็วงแตรวงที่เราพบเห็นในพระราชพิธีเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะแตกต่างจากความเป็นแตรวงที่เราพบเห็นจากงานบุญหรือว่างานศพทั่วๆไปด้วยนะคะ อ่างานสุดท้ายที่เราน่าจะพบเห็นวงแตรวงได้นะคะ คืองานแสดงต่างๆนั่นเองที่จัดขึ้นมาเพื่อแสดงแตรวงหรือว่าวงโยธวาทิตโดยเฉพาะนะคะ อย่างในรูปเนี่ยก็จะเป็นงานที่มีชื่อว่าทูลกระหม่อมกับการดนตรีทหารเรือนะคะ ซึ่งก็เป็นงานที่จัดขึ้นมาเฉลิมพระเกียรติของทูลกระหม่อมบริพัตรนั่นเอง โดยงานนี้เนี่ยเขาก็บรรเลงเพลงไทยเดิมเพลงต่างๆมากมายด้วยวงโยธวาทิตเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องของวงแตรวง นักเรียนก็คงจะไขข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะว่า เอ๊ะทำไมคุณครูถึงเอาวงแตรวงเนี่ยมาสอนในคาบวิชาดนตรีไทยนะคะ ก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยทูลกระหม่อมบริพัตรเนี่ยเขาทรงนำเอาวงแตรวงเนี่ยมาบรรเลงเพลงไทยเดิมนั่นเอง แล้วก็ยังทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทยเดิมสำหรับการบรรเลงด้วยแตรวงด้วยนะคะ โดยการ ทำเสียงประสานใหม่ขึ้นมานั่นเอง ใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงแตรวงเนี่ยก็สามารถถามคุณครูได้หลังจบคลิปนี้เลยนะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของวงดนตรีไทยในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นวงดนตรีวงสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนกัน ก็คือวงเครื่องสายผสมดนตรีตะวันตกนั่นเอง จะเป็นยังไงจะมีลักษณะเป็นยังไงหรือว่าบรรเลงด้วยเพลงอะไรนะคะ มีเสียงเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามในคาบหน้านั่นเอง พบกันใหม่นะคะ ในวิชาดนตรีไทยคาบนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ